สาม วิธีของการจัดส่งให้แอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาแชร์นะครับ วิธีการทำแอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ ระบบของการจัดส่งสินค้า ส่วนใหญ่ที่มาสเตอร์ใช้จะมีหมด สาม แบบ แบบแรกก็คือนะครับ ใช้บริการของบริษัทรับจัดส่ง เช่น เคอรี่ เช่นนู่นนี่นั่นพวกนี้นะครับ เราสามารถให้เอา เอ พี ไอ ของเขามาทำงานในแอปของเราได้นะครับ แล้วก็ทำการส่งค่าเข้าไปใน เอ พี ไอ ของเขา แล้วก็ให้พนักงานเขามารับของที่บ้านเราได้นะครับ สอง นะครับ การสร้างระบบไรเดอร์ของเราเอง โดยการทำแอปพลิเคชันนะครับ จะมีส่วนของไรเดอร์เข้ามาสมัคร แล้วก็ notification ไปยังไรเดอร์นะครับ ไรเดอร์จะเข้ามารับของ แล้วก็ไปส่ง แล้วก็ได้ค่าบริการไป ข้อที่สามครับ อันนี้มาสเตอร์ไม่ได้กวนนะครับ ก็คือให้ลูกค้ามารับเองที่ร้านเรา บางครั้งลูกค้าซื้อของที่มันมีราคามากๆเนี่ย เขาก็ happy กับการที่จะเข้ามารับเอง แล้วมาตรวจสอบเช็คสินค้าเองนะครับ ครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ก็คือว่าในการทำทำแอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์เนี่ย คุณสามารถสร้างระบบจัดส่งได้ง่ายๆ สาม ตัว หนึ่ง คือใช้บริการของบริษัทจัดส่ง สอง คือนะครับ สร้างไรเดอร์เอง สาม คือนะครับ ให้เขามารับของเองที่นี่นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่มีวิธีการจัดส่งที่นอกเหนือจากจากจากตรงนี้นะครับ แชร์มาสเตอร์ทีนะครับมาสเตอร์ก็อยากอยากรู้เหมือนกันนะครับ ตรงข้างๆคอมเมนต์นี่บอกมาสเตอร์ทีนะครับนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ครับ ติดตามหัวใจและแชร์ให้มาสเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอเบรกก่อนครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ